ครับติดตามมาเลยนะครับติดตามมาเลยก็ดุกดางามยอดคุณพลไอบิด ก็ดุกดางามยอดคุณพลไอบิดคนรีบจะนะติดตามมาเลยครับว่า
อ่าไม่ฟังเลย
แต่ก็ได้เห็นเป็นดราม่าเลยไอ้
พี่นกพี่นก อ่าไม่ฟัง
เออ โอ้มันนั่นเลย
เดี๋ยวมันพูดอ่ะ
ลุยเดียวมันนั่นจริงไงมัน ดูเพื่อนนะ แต่ถ้ามือมามั่งจบมั่ง ไปที่โอ้อะไรกัน
ปีก ไปบ้าน
ไม่เลย ไม่
นี่นี่ เชิญพวกไอเอ็มไปแบท แบทเล่นได้แบทเล่นแบ็คซ้าย แบทมันเล่นอยู่ดีอยู่นั้นมันเล่นดีอยู่ แบทเล่นได้แบ็คเล่นแบ็คซ้ายได้เล่นเล่นบนเล่นปีกบนได้ ซ้ายขวาเล่นได้
<laughs> ค่อยรับค่อยดู <laughs> <laughs> <laughs>
ค่อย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  <laughs> ได้ <laughs> <laughs> ค่อยดู <laughs>
<laughs> คุณพลอะไรบิดนะ
<laughs> ก้าวมาลั่งกับก้าวมาลั่ง ดุกดางามยอดคุณพลไอบิดนะ
สู้สู้เบอร์ สู้นะ รับรอง รับรองได้เลยนะเบอร์บอกกันทีนี้เส้นดังนี้
ของพี่เหลืองอันนี้มันเหยียดแม่ไม่ว่าเขาเหลวตัวนี้ว่าเลยนะคุณคุณเหยียดแม่ ไม่ว่าของพี่แล้วกันตัวนี้ตัวเองเหยียดแม่มันจับผิด ของนั่นเหลืองนี่ แล้วล่ำอยู่หน้าบ้านพี่นี่น้องจนลาว
เอาเราเล่ตัวแดงก่อนนะเราเล่ตัวแดงก่อนนะ
วางไอ้ไม้ผมพี่ บน
เขาวิชิตก็เริ่ม
เออเพลลูกตัว
ตัวของเต้าแก่
เออตัวตัว
ตัวแดงชื่อว่า
ไอ้สามหมื่นตัวเดียว
โหนี่จงกันตามเบิ้ลนะจงกันตามเบิ้ลนะ
นี่คือลูกดางามยศคุณคุณเลื่อยพิจารณาลิ่มชนะเลยนะ โอ้ยาว
ตัวแดงเก้าสั้นเก้ากุดนะ ตัวแดงเก้าคุณปันไอซี่ปูนะ ตัวแดงเก้าคุณปันไอซี่ปูนะตัวนี้นะ
ไฟดำไปเลย
คู่ที่สี่ก้องรายการนะ
กู
นี้จงกันตามหมื่นบาทกับตามหมื่นบาท
ครับคู่ต่อไปพร้อมด้วยคู่เอกก็รอบครับ โนนลังเท้าเพชรปยาสิงห์คอนไอ้คอน